ครับ สวัสดีครับ หลังจากประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกานายโจ ไบเดนเข้ารับตำแหน่งนั้น เกิดอะไรขึ้นกับราคาทองมั่งในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีปัจจัยดังนี้ครับ ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาทองปรับลดลงมาอยู่ที่ระดับต่ำสุดที่ 1,784 เหรียญต่อทรอยออนซ์ แล้วกลับมาปิดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราที่ 1,814 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ เป็นการปรับลดลงตั้งแต่ระดับ 1,960 เหรียญจากช่วงต้นเดือนมกราทั้งหมดนี้เป็นการปรับตัวลดลงถึงลบ 8.9% สาเหตุหลักก็คือการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์ซึ่งแข็งค่ามาต่อเนื่องกว่า 5 สัปดาห์นะครับ โดยดัชนี Dollar Index หรือว่าตะกร้าเงินดอลลาร์นั้น เป็นตะกร้าเงินที่เปรียบเทียบค่าเงินดอลลาร์กับ 6 สกุลหลักครับ ได้แก่ยูโร เยน ปอนด์ แล้วก็สวีเดน แคนาดา และฝรั่งเศสนะครับ 6 สกุลหลักนี้ได้ปรับการแข็งค่าขึ้นถึง 2.38% ในช่วง 1 เดือนเลยทีเดียว ครับ ดังนั้นหลังจากที่ประธานาธิบดีไบเดนเข้ารับตำแหน่งนั้น เป็นปัจจัยบวกให้กับค่าเงินดอลลาร์ รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจช่วงปลายเดือนมกราคม ในภาคเศรษฐกิจจริงนี้นั้นออกมาค่อนข้างดีทำให้กดดันราคาทองลดลงอย่างต่อเนื่องจนถึงสิ้นเดือนมกราคมครับ ครับหลังจากนี้ปัจจัยที่ต้องติดตามสำคัญก็คือนโยบายอัดฉีดภาครัฐของสหรัฐอเมริกา และตัวเลขทางเศรษฐกิจซึ่งมีผลกระทบผันแปรกับค่าเงินดอลลาร์อย่างต่อเนื่อง นักลงทุนควรติดตามข่าวสารในเรื่องนี้ให้ดีนะครับ